มีความทรงจำอยู่ยุคหนึ่งที่ความสุขของเราวัดกันหลังเลิกเรียนด้วยจอยสติ๊กเก่าๆ แล้วก็แผ่นเกมฟุตบอลคู่ใจ ในยุคนั้นการเลือกทีมไม่ใช่แค่เรื่องของความชอบ แต่มันคือการวางกลยุทธ์ และกลยุทธ์ที่ง่ายที่สุดคือการเลือกทีมที่มีตัวโกงอยู่ด้วย ทีมที่มีชายที่ชื่อว่าอาเดรียโน การเลือกอินเตอร์มิลานในวันนั้นทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังเล่นโดยเอาเปรียบคนอื่น แน่นอนไฮไลท์ของเขาคือ Shot Power เก้าสิบเก้า แต่ความโกงของจริงมันซับซ้อนกว่านั้น ค่า Body Balance เก้าสิบแปด ทำให้เขากลายเป็นกำแพงที่วิ่งได้ กองหลังที่แข็งแกร่งที่สุดก็กระเด็นเมื่อต้องเข้าปะทะ และ Attack เก้าสิบห้า ทำให้สัญชาตญาณในการวิ่งหาช่องสูงลิบลิ่ว และเมื่อรวมทั้งหมดนี้เข้ากับพลังยิง เก้าสิบเก้า เขาไม่ได้เป็นแค่นักฟุตบอลอีกต่อไป แต่เขาคือบอสด่านสุดท้ายของเกมนี้ หลายคนอาจคิดว่าค่าพลังเหล่านี้คือเรื่องเพ้อฝันของผู้พัฒนาเกม แต่ความจริงคือพวกเขาอาจจะยังให้ค่าน้อยเกินไปด้วยซ้ำ เพราะคำว่าจักรพรรดิในโลกของความเป็นจริงนั้นยิ่งน่ากลัวกว่า อาเดรียโนคือฝันร้ายของกองหลังในกัลโชเซเรียอา เขาคือแชมป์โคปาอเมริกาและคอนเฟเดเรชั่นคัพกับบราซิล เท้าซ้ายของเขาไม่ใช่แค่หนักหน่วง แต่มันคือปรากฏการณ์ พลังของเขาไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่ง แต่มันคือการทำลายล้าง โลกเกมดิจิทัลไม่ได้สร้างตำนานของเขาขึ้นมา มันแค่พยายามบันทึกความยิ่งใหญ่ในความจริงของเขาไว้เท่านั้น น่าเศร้าที่บัลลังก์ของจักรพรรดิในโลกแห่งความจริงอยู่ได้ไม่นาน โศกนาฏกรรมและความเจ็บปวดได้พรากแสงสว่างไปจากดวงตาของเขา โลกฟุตบอลก็ได้สูญเสียหนึ่งในนักเตะที่อาจจะยิ่งใหญ่ตลอดกาลไปก่อนเวลาอันควร แต่ในโลกของเกมที่สร้างจากโค้ดและพิกเซล จักรพรรดิไม่เคยล่มสลาย ที่นี่อาเดรียโนยังคงแข็งแกร่งและกระหายในชัยชนะ เท้าซ้ายของเขายังคงมีพลัง เก้าสิบเก้า แบบไม่เปลี่ยนแปลง มันคือแคปซูลแห่งกาลเวลาที่เก็บรักษาวันรุ่งโรจน์ของเขาไว้ให้พวกเราจดจำ เพราะนี่คือตำนานที่โลกแห่งความจริงอาจหลงลืม แต่ในโลกของเกมจะจดจำเขาในฐานะจักรพรรดิตลอดไป